สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ไม่ใช่สามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ฮาโลแฟนต์ค่ะ ไพ่ The Lover นะคะ ไพ่สี่ดาบค่ะ และเป็นไพ่ The Fool ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เคยอยู่กับความสัมพันธ์กับใครก็ได้นะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หนึ่งเลยนะคะ กรณีแรกเนาะ ก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็น รักสามเศร้า เป็น third party นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขามีดึง คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ ก็ตามนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันอยู่กันแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณเลยเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้นะคะ จนกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หรือสองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความต่างนะ ต่างกันในเรื่องราวของเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมนะคะ ก้าวข้ามผ่านไม่ได้เนาะ อันนี้ต้องยอมรับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากๆนะคะ การเติบโตการเลี้ยงดูนะคะ วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้เนาะเลยทำให้ต้องจากกันนะคะสอง อา สามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค มันไกลกันมากๆเลยค่ะนะคะ มันไกลกันมากจนแทบจะมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์ว่าเอ้ยมันจะมาบรรจบกันได้ยังไง นะคะอืมอันนี้ก็คือสาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่นะคะ ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Empress ค่ะ ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สองไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายน ไม่มองว่าตัวคุณกลับมารักตัวเองนะ ถึงแม้ว่านะคะ จะมีคนมีมีคนใหม่ๆเข้ามา มี energy ใหม่ๆเข้ามาก็ตามเนาะ แต่ตัวคุณน่าจะเลือกที่จะปิดกั้น เพราะคุณอาจจะยัง ไม่ได้ลืมคนเก่าๆนะคะ บางคนยังมีการส่อง ยังมีการสืบความเป็นไปของกันและกันได้ ก็ยังคงส่องอยู่ค่ะนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ได้มีการทักทายหรืออะไรนะคะ เอ่อ ตัวคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น โฟกัสเป้าหมายของตัวเองมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง มาดูกันเนาะว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวธาตุดินก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ สองดาบนะคะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง ตามหน้าไพ่อะค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เอ่อ เอาจริงๆแล้วในใจอะ มัน มันมีสองช้อยนะ เหมือนกับว่า เอ้ย จะกลับไปคืนดีดีไหม จะกลับไปขอโอกาสดีไหม หรือปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเลย นะคะ เพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าการที่ อืม การที่คนทั้งคู่ เป็นอิสระต่อกันน่ะ มันน่าจะมีความสุขหรือเปล่า หรือเขาก็มีความสุขของเขาอยู่แล้วอะ เราควรจะกลับไปไหม เราควรจะ อืม เราควรจะกลับไปไหม หรือการกลับไปนี้ เขาจะต้องการหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่า การที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่อะ สองจิตสองใจว่าจะกลับไปหรือไม่กลับไปดี จะกลับไปขอโอกาสหรือไม่กลับไปดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือเขาไม่มีคุณเขามีความสุขดีอยู่แล้วหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สองจิตสองใจนะคะ อืม อันนี้ก็คือ อ่า ความคิดของคุณที่มีต่อเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะของคน คนนั้นนะ คนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มาดูกันเนาะว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ ควีนถือดาบ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวธาตุลมด้วยเนาะ มิถุนตุลกุมนะคะ มีชาววันศุกร์ค่ะ มีชาวราศีกันลัคนากัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เอ่อ ถามว่าคนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ความจริงแล้วถ้าหากว่าการ การที่เราอิสระต่อกันแล้ว แล้วในอนาคตถ้าหากว่ามันจะมีการกลับมาเป็นเพื่อนกัน เขาก็โอเคนะ เขา เขาไม่ได้ขัด เอ่อ เขาไม่ได้ติดอะไรนะคะ การ การเปลี่ยนแปลงสถานะ จากคนรักนะคะ กลายมาเป็นเพื่อน กลายเป็นมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นะคะ ทำงานร่วมกันได้ พูดคุยกันได้ ปรึกษากันได้ เขาโอเค นะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ แปดดาบนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ แปดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เอ่อ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนและคนรักเก่าที่คุณคิดถึง ตามหน้าไพ่นะคะ ก็มีโอกาสเนาะที่จะได้พูดคุยสื่อสารกันบ้าง หรือแม้แต่กระทั่งการ เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบอะไรประมาณนี้ แต่มันจะไม่ได้มีการกลับมาเพื่อที่จะกลับมารักกันนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ มันจะเป็นการแค่พูดคุยถามไถ่นะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง ต่างคนต่าง เอ่อ เดินหน้า move on แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ เป็นไพ่สิบไม้เท้า เป็นไพ่คิงถือดาบ เก้าถ้วยนะคะ และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ไพ่ทาโร่ในส่วนของคำแนะนำบอกว่า เอ่อ การที่คุณยังคิดถึงยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะค่ะ มัน มันไม่ผิดหรอกนะ แต่เรายอมรับความจริงว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันดันทุรังไม่ได้แล้ว มันหยุดได้เท่านี้นะคะ การตัดสินใจ อ่า ที่ผ่านมานะคะ มันอาจจะดีแล้วก็ได้ เพราะมันรู้สึกว่าตัวชาวธาตุดินเองเนี่ย พยายามที่จะกลับมารักตัวเองที่สุดแล้ว ดังนั้นคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าการรักตัวเองเนี่ยมันดี มันเบา มันสบาย สบายใจอะนะคะ อืม ดังนั้นถ้าหากว่า เอ่อ เราเริ่มที่จะรักตัวเองได้แล้ว เรารู้สึกดีกับตัวเองได้แล้วอะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ เลือกที่จะรักตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง เพื่อในอนาคตเราจะเตรียมพร้อมตัวเองให้รับ ต่อสิ่งดีๆที่จะเข้ามาใหม่ๆ ดีกว่านะคะ เนาะ ประมาณนี้ อืม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ